ดูคลิปจบแล้ว กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่างต้อมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี แล้วก็ ท่า <coughs> นผู้ชมทุกท่านนะครับ ทุก ทั่วฟ้าเมืองไทยต่างประเทศแล้วก็ คนที่รัก นกรักไก่นะครับ วันนี้ก็มา คือวันนี้ ก็ไปเอาเครือไม้ก็ปอกเครือไม้เอาไว้ เผื่อไว้สักประมาณ สองเดือน เพราะสองเดือนผมจะไปทีนึง จะเริ่ม คือมีตรงไหนก็ไปเอาตรงนั้นเมื่อเช้าก็ไปเอามาแต่ ก็ปริมาณก็น่าจะ น่าจะเหลือเผื่อประมาณ ยี่สิบกรงได้เนาะแต่ ก็วันไหนว่างๆก็จะไปเอาอีกแต่ น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่จะไปเอาแล้ววันนี้ก็คือจะจะลงงานแล้วเพราะว่า กลัวจะไม่ทันกันนะครับ ถ้ามันทันหรือไงเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็มาปอกเครือไม้ตากแดดไว้ หดเป็นวงกลมตากแดดไว้นะครับเนาะ ก็โอเคก็ งานที่สั่งพิเศษผมจะรับเดือนละหนึ่งกรงนะครับเนาะก็ กรงนกยักษ์ <laughs> ทรงกองทรงถังวายก็รับไปแล้วนะครับหนึ่งใบของลูกค้าที่สั่งมาถ้าห้าใบขึ้นไปหรือว่าสี่ใบ ขึ้นไปผมก็จะรับทำพิเศษเนาะแล้วก็ลูกค้าภูเก็ตก็ สั่งมา ฟักทองสี่คู่ ก็ ถ้าทันไม่ทัน ก็ยังไม่ได้รับปากนะครับแต่ ถ้าไม่ทันก็เดือนต่อไปนะครับนะ ทางต้อมขอเนาะเพราะว่ากลัวจะไม่ทันกัน เพราะว่าถ้ารีบมันก็จะไม่สวย ก็ใจเย็นๆเนาะก็เอาที่ ที่สั่งมาลูกบอลลูนใช่ไหมครับอันนั้นโอเครับตอนนั้นผมจะรับให้ ส่งบอลลูนไปก่อนเนาะ แต่ ฟักทองคู่ ซี่คู่มันทำยากยากกว่ากว่าไอ้ ทรงกองทรงถังวายเนาะยากกว่าตอนนั้นอีกเพราะว่า มันต้องค่อยๆใส่เพราะว่ามันเจาะมันใส่ทีละสอง ค่อยๆทำไอ้ตัวตัวนั้นผมเคยทำอยู่แต่ทำยากจริงๆมีคนเคยมาสั่งอยู่แต่ว่าเขาบอกให้ทำเหมือนโบราณโบราณหน่อย ทำเก่าๆงดผมก็จัดไปเก่าๆโบราณโบราณ แต่ไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่าไม่รู้เนาะ คือทำเหมือนกรงเก่าๆนะ คล้ายๆกับทรงโบราณหน่อยว่าผมทำได้แค่นั้นแหละ แต่ ถ้าจะเอาทันสมัยหน่อยแล้วก็เอาแบบทรงโบราณโบราณผสมเข้าไปหน่อยนะครับเนาะ แล้ว ถ้าอยากได้ดีก็ต้องรอเดือนต่อไปนะครับ เดือนต่อไปคือถ้าเดือนเมษาส่งไปให้แล้วลูกบอลลูนอย่างนี้เนาะ ส่งบอลลูนก็ส่งไปก็ผมจะเริ่มรับเลย ผมจะทำให้ตัวนั้น มันจะค่อยๆทำจะเอาไม้เก่ามาทำเนาะไม้ไผ่สองปี มันจะออกเก่าๆหน่อย ซี่มัน จะไม่ออกเขียวเนาะ ถ้าบอกเขียวมันจะเป็นไม้ประมาณปีหนึ่ง ปีกว่าๆแต่มันก็ยังเป็นไม้แก่อยู่ ก็ถือว่าแข็งแรงทนทานอยู่แต่ว่า วันนี้ลงมาเยอะ <coughs> โอเคนะครับลงคลิป เบาๆวันนี้ก็ ตากเครือไว้ข้างนอกแดดร้อนไหมครับ ก็โอเควันนี้ ถ้าทำทันถ้ารู้สึกว่าทันผมจะ ให้น้องทักบอกเนาะไอ้ทรงฟักทองคู่เนาะ ถ้า ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็ ก็ให้พิมพ์โอเคไว้นะครับเนาะ ถ้าไม่ทันก็ ขอเลื่อนไปเดือนต่อไปยังไงก็รับให้นะครับเนาะ ลูกค้าที่ภูเก็ตเพราะว่า สินค้าได้ตกแต่งเตรียมเรียบร้อยพรุ่งนี้จะส่งให้ ผมจะขึ้นภาพให้ดูเนาะโอเคนะ ผมจะขึ้นภาพทีละภาพคนน้องธีรวัฒน์ จำหน้าเขาไว้คนนี้แหละที่เขาจะส่งให้พรุ่งนี้เนาะ ใจเย็นๆนะครับเพราะว่า มันเป็นงานละเอียด เป็นงานที่แบบ ต้องค่อยๆทำเนาะไม่ต้องใจร้อนเดี๋ยวยังไงก็ได้เนาะ วันนี้ก็ มา ประชาสัมพันธ์แล้วก็มาคุยกันตอนเช้าเนาะไม่ค่อยยังยังไม่ได้ลงงานยังไม่มี เอ่อ ยังไม่มีกรงนกให้ดู <laughs> ก็วันนี้ก็ไม่มี ก็มาแนะนำ เสร็จสิ้นแล้วก็ ขอให้ทุกท่าน ขอให้
ดูคลิปจบแล้ว กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่างต้อมด้วยนะครับ